ลูกอีสานต้องคำเขาใหญ่ๆคุยเลยครับ อืม สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องครับ วันนี้บ่าวโจ้พามาต้มน้องงัวต้มน้องงัวไว้ออมเนาะ มาต้มกันเลยครับ หม้อเดือดแล้ว น้องงัว น้องงัวตลาดครับ เต็มหม้อเลยครับ โอ้ย ต้องเดือดได้ทีพี่น้อง ตักข้าวมันออกกัน น้องก็สิบ่แม่นน้องแท้แล้วครับ มันเป็นน้องคาถุงครับผม บ่ค่อยหอมปานใด มีปกติสิมีไข่สาหร่ายกว่านี้ อันนี้มีแต่ หนังอิหยังไม่รู้นี่ เอ้าแซ่บคือเก่าครับ อืมหอมหอม หอมหิ่งๆ โอ้ย พี่น้อง คักบ่คักบ่ มาครับ แซ่บมาแซ่บมันบ่าวโจ้ครับ โอ้มันคักอยู่เด้ครับ สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนครับ มื้อนี้ก็มาพบพ้อกับบ่าวโจ้คือเก่ากับผม มื้อนี้บ่าวโจ้ได้เมนู อ่อมน้องงัวครับ อ่อมน้องงัวน่าจะเป็นน่องคาท้องครับ บ่ค่อยหอมปานใด ถ้าน่องออกมันสิหอมกว่านี้ครับ แล้วก็มีภรรเมียก็ภรรภรรยาก็อยาก <laughs> จิ้มแจ่วครับ จิ้มแจ่ว แจ่วส้ม แล้วก็ตำบักหุ่งครับ มาหลายอย่างคักมื้อนี้จักสิเบิดบ่เบิดครับ ผักสลัดเราเขียวๆคือเก่าล่ะครับ เขียวๆกรอบๆครับผม มาเดี๋ยวหลายแล้วครับ กินข้าวกันเลยครับผม ข้างล่างบ่ อ่ะ เอาลองน้ำจักหน่อยครับ จำหลายเนี่ยส้มนะ ส้มบ่ แจ่วส้มเนาะ แจ่วส้มเนาะ <laughs> เห็นหน้าตากัน เป็นไง อืม ตอนนี้ไปเลย อืม หอมนัว นัวผักอีเลิศ อืมจำได้พอ ไข่มัน อืม เด้ แซ่บ ตอนน้อยไม่อยู่นี่เด้นี่นี่ เออนั่นล่ะไข่มันกินได้ ไปเข้าไปนั่นล่ะ บามโอ้ย แซ่บ เบิดตอนนั้นเออ ยำได้ว่าเอานี่คำใหญ่เบิดเอ้าจะไข่เด้อ เลยคักถ้ามีแซ่บจ้ะ ขาดบ่ได้เป็นตำบักหุ่งเด้อพี่น้อง ยามใดก็ต้องมีตำบักหุ่งครับ เนี่ย
มันตำส้มกระเดาะ
<laughs> ตำส้มเนาะ เอาใช้น้ำ น้ำบักเล่นมาบักเล่นหน่อยนะ มีบักเล่นหน่อยอยู่ ฝนตกดีดีครับมื้อนี้นี่ก็ตกอีก อยู่โรงงานตกบ่ ตกคือกัน ฝีมือพอจะเฮ็ดขายได้บ่ ฮะ
บ่
บ่ <laughs> คือว่าแนวนั้นวะ แซ่บปานนี้เฮ็ดขายบ่ได้จั่งใดเนาะ
แซ่บแต่เจ้าของอะ
ถ้ามันหอมกลิ่นของมันแซ่บกว่านี้ สิได้ซื้องัวมาเลี้ยงหลายเนาะ อยากกินน่องวัว แจ่วจุ จุแจ่ว กรอบเลยบ่สลัด คำอย่างเงี้ยเหรอครับ อืม
บักกอกเนี่ยมาแต่ ป้าเอาให้บ่
บ่แม่นของเราให้ลอง ของเรามีหน่วยไง
เอามาแต่บ้าน
อันนี้เปล่าให้มีแต่หน่วยใหญ่ โอ้ คักขนาดครับ ตำบักหุ่งก็จัดจ้าน เปรี้ยว จี๊ดจ๊าดขนาด
กรอกมันเป็นหวานๆ
บ่
แม่นบ่หวานบ่
อืม
มันส้มหวานๆ กินอยู่หม้องนี้มันพอดี
ใส่ผักบัวผักชี ผัก อีเลิศ ผักชีก็ได้ใส่ได้หอนมันแก่ซื้อมาแก่ คักขนาดพี่น้อง <laughs> จะมันจำแห้งกันจานเรื่องไว้
ขนาดบ่แซ่บเดะ
<laughs> ลูกอีสานต้องคำเขาใหญ่ๆคุยเลยครับ อืม ยามเว็นฝนตกยามแลงมันร้อนเอาเนาะ ร้อนแล้วพี่น้องเริ่มเอาแล้ว อบอ้าว นี่เอา เนี่ย ไข่มัน ไข่สาพี่น้อง
โอ้
ได้กินแนวแซ่บๆกินฮอดพี่ฮอดน้องเด้
อืม
มันสิบ่ได้ถอดไปละเหนียวเล็กนะ อย่าไปอย่ามาเขียวเจงออกไรว่าเขา เผ็ดไปเลยเนาะ
อยู่บ้านปานนี้กินของแซ่บ
เห็นบ่
แม่นตั่วน้องออก
เออแม่นเนาะน้องบอกเขาเจ้าได้กินแซ่บกว่า โอ้ยมันจังไดก่อนนี่
ปลาอยู่เอาจับลงหั่น
ลงมาเองเลยวะอู้
อืม
จีกให้เมียก่อน นี่คำเขาสีกครับนี่เอา
หม้องแซ่บก็เฮ็ดตอนใหญ่ไว้บ่อยากให้เรากิน
นี่เอา อืม
นี่หม้องแซ่บอะ
บ่
ชิมเบิ่ง
บ่
ชิมเบิ่ง
ให้ตัวกินดีกว่า
อืม
น่าจะแซ่บเป็นตัวกินดีกว่า
ชิมเบิ่ง
เด้อไปชิมอย่างอื่น นี่อย่างอื่นหมายถึงนี่
บ่ว่าหยังนะ มันสิละมุนปากลองชิมเบิ่ง
นี่บ่
ใส่ข้าว
น้องเขาจะมือดิ
บ่
อืม
แซ่บบ่
แซ่บ
ยำบ่ไหว
อืมนั่นละ เป็นจั่งใดวะ ก็กินบ่อยากเซาแต่วะ หอมผักเลือด ก็อย่าเลื่อนอาหารครับ เต็มที่ครับพี่น้อง ขอบคุณขอบคุณพ่อแม่พี่น้องคือเก่าครับผมที่เขามารับชมช่องบ่าวโจ้แล้วก็มาแซ่บกับบ่าวโจ้ในเมนู อ่อมน้องงัว แล้วก็น้องงัวจิ้มแจ่วครับ ส้มตำนะ ฝากพี่ตอนน้องไว้คือเก่าแล้วครับผม ขอบคุณ ทุกผู้ทุกคนที่เขามารับชมครับเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้มื้อนี้บ่าวโจ้ลาไปก่อนครับ บ่าวโจ้สวัสดีครับ เอาต่ออีกบ่ทำเบิดไหม ไม่คืออิดรถยัง